สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน ก็เมื่อวานนะผมเห็นว่ามันมีโปรนะครับ ตัว แป๊บหนึ่งนะ ตัว Creative Cloud นะครับ ที่เป็น Adobe Press นะครับเป็นโปรโมชั่นนะครับ เดี๋ยวรอโหลดนิดนึงนะ โอเค ซึ่งลดราคาเหลือ 240 บาทต่อเดือน ซึ่งปกติอะจ่าย 300 บาทต่อเดือนนะ แล้วก็ ผมอะจ่ายไป 300 บาทต่อเดือนแล้ว แล้วก็แบบ อะไรวะแม่งอยู่ดีลดมา 240 บาทเฉยเลย เราก็เฮ้ยไม่ได้เว้ย ไม่ได้นะแบบเสียก็เสียฟรีไป 60 บาทอะก็ 20% นะ ถ้าเป็นปีหนึ่งก็หลายตังค์นะครับ ปีหนึ่งหลายตังค์นะ ผมก็แบบเฮ้ยแล้วอย่างนั้นทำไงดีนะครับ ก็มีผู้รู้นะครับ บอกว่าให้ไปคุยในแชท กับทาง Adobe นะครับ ก็ผมก็เลยลองทำดูนะ เห็นมีคนทำกันแบบไม่ถูกกันก็เลยจับ capture หน้าจอมาให้ดูนะครับ ก็ เดี๋ยวให้ดูว่าตอนแรกเริ่มต้นยังไง นะ โอเคเมื่อกี้เป็นให้ sign in นะครับ ผมก็ sign in เข้าไปนะ เดี๋ยวกดแป๊บหนึ่งนะ sign in เข้าไป ปุ๊บ แล้วก็ มันก็จะเข้าหน้าหลัก นะครับ โอเค เข้าหน้านี้นะครับ ไป ลองคลิกที่ Adobe อีกทีหนึ่งดิ อย่างนี้ผมไปที่ Contact Us นะครับ คลิกตรงนี้ นะครับ คลิกมาปั๊บเนี่ยว่าถามว่าทำอะไรนะ ผมก็เลือก Creative Cloud แล้วก็เลือก Membership Account Payment นะครับ แล้วเนี่ยผมก็คลิกสักอันหนึ่งนะ ผมเลือก Change Upgrade นะ แล้วก็เลือก Still Need Help นะครับ Contact Us นะครับ ก็พอผมคลิกไปปั๊บเนี่ย มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ มันก็เปิด Case Number ไปนะครับ แล้วก็ ผมก็ทักไปว่าผมต้องการจะเปลี่ยนอะไรเงี้ย ครั้งแรกอะ ไอ้ call center นะ แม่งมึนนะทำหน้ามึน แต่ว่าหน้าผมดันปิดไปแล้ว เลยไม่ได้ให้ดูนะ คือปิดไปแล้ว แล้วแม่งก็ส่งมาเว้ย ส่งมาบอกผมว่าเนี่ย I am sorry I have checked and see there are no offer right now แม่งตอแหลชิบเป่งเลย น่าตบกระบาลมันมาก นะครับ ซึ่งไม่ใช่นะ ผมก็เลย contact ไปอีกคนนึงครับ ชื่อสวิตชาถ้าอ่านไม่ผิดนะ ก็ อันนี้เริ่มเลยแล้วกันว่าผมคุยยังไงนะครับต้องบอกก่อนภาษาอังกฤษผมก็ กลางๆนะไม่ได้แบบว่าเก่งมาก ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วย แต่มันไงก็เปลี่ยนได้นะ ผมก็ทักกดพิมพ์คำว่า hi ไปนะครับ มันก็บอกว่าเนี่ย hi ผมก็ hi กลับนะครับ มันก็ถามว่า ทำไง ผมบอกว่าผมมาสมัครเสีย 300 บาท ผมอะเห็นว่ามันมี 240 บาท ผมต้องการเปลี่ยนนะ ผมก็ส่ง capture หน้าจอไปว่ามันมีโปรนี้จริง ๆ นะครับ มันก็บอกให้เรารอแป๊บหนึ่งเขาก็บอกให้เรารอนะ อย่าเรียกมันไม่สุภาพนะครับ แล้วก็ เนี่ยก็บอกว่าเนี่ยเขาเห็นแล้วว่าเราสมัคร order number เท่านี้ แล้วก็มันบอกว่าในการที่เราจะ เขาบอกว่าในการที่จะทำเนี่ย เราต้องไปจ่ายเงินนะ ไปจ่ายเงินไอ้ที่ลดราคาก่อน แล้วก็เขาจะ cancel แล้วเราก็จะ cancel อีกทีนึงนะครับ คราวเนี้ยผมก็บอกว่า เฮ้ยทำสอนหน่อยดิทำไงวะ อะไรอย่างเงี้ย เขาบอกเราว่า ก็ไม่มีอะไรให้เราสมัครเลยนะ ผมก็แบบ เฮ้ย ผมก็บอกว่า โอเค ก็คือเราต้อง จ่ายต้องสมัครอันใหม่ไปเลยนะ แล้วเขาก็จะ ยกเลิกอันเก่าให้นะครับ เขาบอกว่าใช่ โอเค ผมก็บอกว่า เฮ้ย อย่าเพิ่งไปไหนรอก่อน ผมก็เปิดอีกหน้าต่างหนึ่งเลยนะไปสมัคร นะครับ พอผมสมัครเสร็จปั๊บเนี่ย ผมก็ส่งไฟล์ เอาไม่ใช่ อันแรก ตอนแรกอ่ะ มันมีปัญหาเว้ย มันสมัครไม่ได้ มัน error อะไรสักอย่างหนึ่ง ก็ช่างมันนะครับ ผมก็เลย refresh หน้าจอแล้วก็ทำใหม่นะครับ อันนี้เขาบอกว่ามันไม่ได้ โอเค ผมก็จะ repeat order again นะครับ ก็คือทำใหม่เลย ทำเสร็จปั๊บ ผมก็ทำเสร็จแล้ว ผมก็แคปหน้าจอดูว่าผมอะ สมัครใหม่แล้วรูดบัตรเรียบใหม่เรียบร้อยนะ คือเปิดออเดอร์ใหม่เลยนะครับ เขาบอกว่าเออผมเปิดออเดอร์เป็นตัวนี้นะ แล้วก็ให้ cancel ตัวเก่าเลยไหม ผมก็บอกว่าใช่ครับ โอเค เขาบอกว่ารอ2-3นาทีเดี๋ยวเขาจะทำให้ อ่าฮะ อันนี้ก็ผมก็ขอบคุณนะครับ เขาบอกว่ายินดียินดียินดี โอเค เขาบอกว่า เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เราจะได้confirm เนี่ยภายใน 24 ชั่วโมงนะ เออฮะ ผมก็โอเค ก็ประมาณเนี้ยเขาถามมีอะไรบ้างอีกไหม ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ มันก็จบการคุยกันแค่นี้นะครับ ซึ่งตรงนี้พอผมเปิดเมลไอ้ไม่ใช่เมลนี้นะ ผมเข้าไปดูเนี่ย ตอนเนี้ยผมเช็ค Creative Cloud Photography Plan นะครับ ตอนเนี้ยของผมเนี่ยเป็น 240 บาทแล้ว เห็นไหมก็คือ Renewal Date ก็คือ วันที่ 5 เดือน 4 นะครับ 2016 นะ ก็เริ่มตรงนี้เลยนะครับ แต่แปลกจังวันนี้มันวันที่ 9 เนาะ วันนี้มันวันที่ 9 ไม่รู้ทำไมมัน ถึงเป็น renewal date เป็นวันที่ 5 งงเหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไร 240 บาทก็โอเคแล้วนะครับ แล้วก็มันก็จะ ตรงนี้ก็จะมีอะไรกว่า โอเค ไม่มีแล้วเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าใครติดอะไรเนี่ยก็ลองสอบถามได้นะ ตอบได้ไม่ได้ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ผมว่าถ้าดูที่ผมแชทแล้วเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะพอทำเองได้นะครับ ก็โอเค ยังไงขอบคุณที่เข้ามาดูครับ สวัสดีครับ